เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต
กิจกรรมของห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านผือ ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้รับบริการมีส่วนร่วม ในการเรียนรู้ในเชิงรุกอย่างต่อเนื่องทุกช่วงวัย โดยมีกิจกรรมดังนี้
กิจกรรมวัยเด็ก
กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่พัฒนาเด็กจิ๋วเป็นเด็กแจ๋ว โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เด็กๆ มีทักษะด้านการอ่าน การเขียน และเพื่อให้เด็กๆ มีพัฒนาการทางด้านทักษะการฟังและการพูดอีกด้วย กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกให้เด็กและเยาวชนได้กล้าคิดกล้าแสดงออก เพื่อให้เห็นความสำคัญของเด็กที่จะโตเป็นผู้ใหญ่ช่วยพัฒนาประเทศชาติ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อฝึกให้เด็กและเยาวชนได้คิดเป็น คิดอย่างรอบคอบและมีจิตที่จะบริการสาธารณะ
กิจกรรมวัยเรียน
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียน นักศึกษาและประชาชนทั่วไป เห็นคุณค่าและความสำคัญของการอ่าน กิจกรรมวันรักการอ่านเพื่อกระตุ้นให้สมาชิกนักอ่านเห็นถึงความสำคัญของการอ่านและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
กิจกรรมวัยทำงาน
กิจกรรมโครงการพัฒนาบ้านหนังสือชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ใกล้บ้าน เพื่อสร้างเสริมนิสัยรักการอ่าน เพื่อเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสื่อการเรียนรู้ กิจกรรมโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด มีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการอ่านและการประชาสัมพันธ์งานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ในเขตชุมชน เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเห็นคุณค่าและความสำคัญของการอ่าน
กิจกรรมวัยผู้สูงอายุ
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือและผู้ลืมหนังสือ เพื่อส่งเสริมการรู้หนังสือสำหรับผู้ที่ไม่รู้หนังสือและผู้ลืมหนังสือ ให้สามารถอ่านออก เขียนได้และคิดเลขเป็น สามารถนำความรู้ที่ได้รับมาใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทักษะที่จำเป็นสำหรับใช้เป็นเครื่องมือเพื่อการดำเนินชีวิตในสังคมที่เปลี่ยนแปลง เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตต่อไป